สวัสดีครับ ผม MR.B นะครับ และในวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวสุดแปลกที่เกิดขึ้นบนท้องถนนกันนะครับ ซึ่งจะมีเรื่องไหนแปลกและน่าทึ่งบ้างเนี่ย เราไปชมพร้อมกันเลยดีกว่านะครับผม วัวซ้อนมอไซค์ นี่กลายเป็นคลิปที่ทำเอาชาวเน็ตมึนตึบไปตามๆกันเลยทีเดียวนะฮะ เมื่อมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะครับ ได้โพสต์คลิปเหตุการณ์บนถนนสายหนึ่งในต่างประเทศ ที่ปรากฏภาพชายคนหนึ่งแว้นมอไซค์บนถนน โดยมีวัวตัวโตนะครับสีขาวผูกซ้อนมาที่ท้ายรถ แถมวิ่งด้วยความเร็วสูงที่ขี่ไม่ธรรมดา ราวกับว่าสิ่งที่อยู่ข้างหลังเขานั้นเป็นคนซ้อนยังไงอย่างนั้นเลย ทั้งที่มันคือวัวตัวโต และมีน้ำหนักอย่างเยอะแน่นอน ซึ่งคลิปดังกล่าวนะครับถือเป็นคลิปที่แปลกตาที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เพราะการขนส่งทางบกนะครับที่เคยชินตาคงจะเป็นรถกระบะหรือรถบรรทุกแน่นอน แต่การนำสัตว์พวกนี้ขึ้นรถมอไซค์นั้นนะครับแทบจะไม่มีใครเขาทำกันแน่ๆ แต่สำหรับชายคนนี้นะครับเขาทำได้ ซึ่งถือเป็นความมหัศจรรย์อย่างแท้จริงเลยทีเดียวนะฮะเนี่ย ส่วนนี้นะครับเป็นภาพของชายชาวเวียดนามที่ควบรถจักรยานยนต์คันเล็กไปตามท้องถนนในเขตรอบนอกกรุงฮานอย ที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากมาย เพราะมันเป็นเรื่องไม่ธรรมดานะครับที่ขี่มอไซค์คันหนึ่งเนี่ยจะสามารถบรรทุกน้ำหนักได้ขนาดนี้ เพราะนอกจากคนสองคนซ้อนกันแล้ว ก็ยังมีสัตว์ขนาดใหญ่อีกตัวหนึ่งซ้อนท้ายไปด้วย ซึ่งเรียกได้ว่าไม่น่าจะเป็นไปได้เลยนะฮะเนี่ยแต่เขาคนนี้ทำได้ฮะคุณผู้ชมและภาพนี้นะครับแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการไปอีกขั้นหนึ่ง ในการประยุกต์ใช้ยานพาหนะยอดนิยมอย่างคุ้มค่าของชาวเวียดนามนะฮะ โดยหนุ่มสาวชาวฮานอยเนี่ยก็ได้ชอบซ้อนจักรยานยนต์กันคราวละ 6-7 คนหรือ 8 คน ทั้งนั่งและยืน ซึ่งดูแล้วนะครับเหมือนเป็นการแสดงความสามารถพิเศษที่ทำให้โลกภายนอกได้เห็น บางคนใช้มอไซค์คันเล็กบรรทุกรถมอไซค์คันที่ใหญ่กว่า และอีกภาพหนึ่งนะครับนอกจากจะแบกจักรยานยนต์ไปด้วยกันเองแล้วยังพ่วงเครื่องซักผ้าไปด้วยอีกหนึ่งเครื่องซึ่งหลายคนนะครับหัวใสนำจักรยานยนต์หลายคันเนี่ยมาพ่วงเข้าด้วยกันบรรทุกไม้ไผ่ลำยาวๆขาวละมากๆเคลื่อนตัวไปมาตามท้องถนนเรียกได้ว่าเรื่องแบบนี้นะครับมีให้เห็นกันนักต่อนักมากมายฮะคุณผู้ชม หรือจะเป็น 3 ปีก่อนนะครับที่สำนักข่าวต่างประเทศเคยนำไปเผยแพร่ด้วยความน่าทึ่งของภาพของพ่อค้านะครับที่ใช้มอไซค์คู่ชีพของเขาเนี่ยบรรทุกโอ่งมังกรขนาดใหญ่ควบไปตามท้องถนนหลวงกลับบ้านรวมไปถึงพ่อค้าหมูนำสุกรนะครับขึ้นพาดบนเบาะหลังคนขี่อีกตัวพาดไว้บนตักควบไปตามถนนสายหลักในเวลาใกล้รุ่งนำไปส่งตลาดอย่างเร่งรีบจนมีผู้คนนะครับต่างงงว่ามอไซค์คันนี้เนี่ยมันยี่ห้ออะไรรุ่นไหนทำไมจึงสามารถบรรทุกน้ำหนักได้มากขนาดนี้ อีกทั้งประชาคมออนไลน์ชาวเวียดนามได้ถกเถียงกันจนหน้าดำคร่ำเครียด หลายคนกล่าวว่าที่เห็นกันอยู่นี้นะครับมันอาจจะเป็นภาพตัดต่อด้วย Photoshop ก็เป็นได้ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่ามันคือยังไงกันแน่ เลี้ยงยังไงให้ทำได้ขนาดนี้ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าจะมีอะไรแปลกๆให้เราได้ดูกัน เพราะคลิปนี้คือคลิปของเจ้าตูบแว้นมอไซค์ให้นายซ้อน ชนิดที่เรียกได้ว่าเกาะดีๆนะนาย เดี๋ยวผมจะพาซิ่งแล้วนะจ๊ะนายจ๋า โดยคลิปนี้นะครับเป็นคลิปสุดฮาจากอินโดนีเซียฮะคุณผู้ชม เพราะเจ้าตูบสายพันธุ์โกลเด้นสุดเฟี้ยว สวมแว่นกันแดดสุดเท่แว้นมอไซค์ให้นายซ้อน ที่ปรากฏภาพชายหนุ่มกับสุนัขคู่ใจกำลังขี่มอไซค์ซ้อนกันไปมาตามท้องถนนอย่างสนุกสนาน แต่ที่แปลกตากว่าปกติก็คือ คนขับเป็นมะหมา แต่คนซ้อนเป็นเจ้านายซะงั้นนะคุณผู้ชมแม่ท่าทางเจ้าหมาตัวนี้นะครับคิดจะเป็นนักบิดชั้นเซียนเลยทีเดียว ก็สวมใส่แว่นกันแดดลมซะพร้อมขนาดนี้ จะบอกว่าไม่เตรียมตัวมาก็คงไม่เชื่อแล้วแหละ เหลือแค่หมวกกันน็อกกับเสื้อแจ็คเก็ตหนังหล่อๆสักตัว คงจะเท่ระเบิดเถิดเทิงน่าดูเลยนะ โดยคลิปวิดีโอนี้นะครับได้รับความสนใจจากชาวเน็ตอย่างมากมายเลยฮะ บางคนก็ชื่นชมในความน่ารักแสนรู้ของเจ้าหมา บางก็บอกว่ามันอันตรายนะที่ทำแบบนี้ เป็ดแว้นบนท้องถนน และสำหรับเรื่องราวนี้นะครับคุณผู้ชมสำนักข่าวต่างประเทศนะครับรายงานว่าเกิดภาพแห่งความบันเทิงขึ้นกลางถนนสายหนึ่งในประเทศจีนนะฮะและถึงแม้ว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยจะทำให้รถติดเป็นทางยาวหลายร้อยเมตร แต่ผู้คนกลับเห็นใจและตื่นตาตื่นใจกับภาพที่เห็นอยู่ข้างหน้าครับเพราะทุกคนนะครับต่างหยุดให้ฝูงเป็ดกว่า 20,000 ตัว ได้ข้ามไปบนท้องถนนแบบสบายๆซึ่งคลิปดังกล่าวเนี่ยถูกแชร์ว่อนอยู่ในโลกโซเชียลมีเดียก่อนจะกลายเป็นกระแสไวรัลเพียงข้ามคืน ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับระบุเพียงแค่ว่าเกิดขึ้นในประเทศจีน เมื่อมีเป็ดเลี้ยงฝูงหนึ่งนะครับที่มีจำนวนมากกว่า 20,000 ตัว ได้ต่างพากันเดินขบวนข้ามถนนสายหนึ่ง โดยที่ผู้ขับขี่ทุกคนต่างหยุดรถจอดให้พวกมันข้ามถนน บางคนลงมาถ่ายรูปเก็บเอาไว้ ขณะที่เจ้าของคลิปนี้นะครับนั่งอยู่บนรถยนต์ก็รู้สึกสนุกสนานและตลกกับภาพที่ได้เห็น ต่างคนต่างหัวเราะกับขบวนเป็ดที่เดินตามกันแบบไม่ขาดแถว ซึ่งต้องใช้เวลาราว 2 นาทีกว่านะครับกว่าที่เป็ดเลี้ยงทั้งฝูงเนี่ยจะเดินข้ามถนนไป และเปิดการจราจรได้ตามปกติ ลองสังเกตบริเวณท้ายฝูงดูสิครับคุณผู้ชม จะพบเป็ดตัวหนึ่งเนี่ยที่ทำหน้าที่คล้ายกับกำลังต้อนฝูงเป็ดทั้งฝูง แต่อย่างไรก็ตามนะครับเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเป็ดทุกตัวข้ามถนนได้อย่างปลอดภัยดี ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับทำให้นึกย้อนกลับไปถึงคลิปดังจากเมืองไทยเมื่อ 2 ปีก่อนนะครับเพราะมีฝูงเป็ดราวๆ 20,000 ตัวเหมือนกัน ได้ต่อแถวเคลื่อนตัวไปตามท้องถนนทำให้รถต้องจอดสนิทเพื่อหยุดให้ฝูงเป็ดเหล่านี้เนี่ยเคลื่อนตัวไปเป็นคลื่นๆเรียกได้ว่าสวยงามแปลกตาดีเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชม นอนหลับในรถขณะรถวิ่งอยู่ หลายคนอาจจะบอกว่านอนหลับในรถไม่เห็นแปลกตรงไหนเลย ก็ไม่ได้เป็นคนขับนี่ แต่เรื่องนี้แปลกอยู่ดีนะครับคุณผู้ชม เมื่อมีผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งนะครับได้เผยแพร่คลิปวิดีโอของหนุ่มคนหนึ่ง ที่กำลังนอนหลับอยู่หลังพวงมาลัย ระหว่างที่รถของเขาเนี่ยกำลังวิ่งอยู่บนท้องถนน ด้วยความเร็วกว่า 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พร้อมระบุว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนี้นะครับเกิดขึ้นในช่วงเวลาคับขัน บนทางหลวงสายหนึ่งในเมืองลอสแองเจลิสของประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งจากรายงานระบุว่าชายหนุ่มในคลิปวิดีโอดังกล่าวเนี่ยกำลังนอนหลับอยู่ในรถเทสลาของเขา และปล่อยให้รถคันนี้เนี่ยวิ่งไปบนถนน โดยผู้ใช้ทวิตเตอร์บอกว่าหนุ่มคนนั้นกำลังนอนหลับในขณะที่เขากำลังเดินทางข้ามรัฐด้วยความเร็วประมาณ 75 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือประมาณ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับคุณผู้ชม และปล่อยให้รถเทสลาเนี่ยวิ่งไปเอง โดยหนุ่มเจ้าของคลิปวิดีโอนะครับให้สัมภาษณ์ว่าเขาพบเห็นรถคันดังกล่าวเมื่อตอนราวๆ 8 โมงเช้า และก็เห็นเขานอนหลับอยู่หลังพวงมาลัยนานกว่า 10 นาทีแล้ว ก่อนที่จะคาดกันไปบนถนน แต่อย่างไรก็ตามนะครับไม่มีรายงานเกิดอุบัติเหตุบนถนนสายดังกล่าว และก็ยังไม่มีรายงานว่าหนุ่มเจ้าของรถเทสลาคันนี้นะครับถูกดำเนินคดีหรือไม่ ซึ่งโหมดไร้คนขับนะครับเป็นอีกหนึ่งแพ็กเกจเสริมที่ลูกค้าของเทสลาเนี่ยสามารถซื้อเพิ่มได้ ซึ่งระบบนี้นะครับจะทำหน้าที่โดยการควบคุมความเร็วของรถให้สัมพันธ์กับสภาพการจราจรบนท้องถนน และเปลี่ยนเลนให้อัตโนมัติ และนอกจากนี้นะครับมันยังสามารถจอดเองได้เมื่อถึงจุดหมายปลายทางอีกด้วยนะฮะคุณผู้ชม นั่นเป็นเหตุให้ที่ทำให้ชายคนนี้เนี่ยสามารถที่จะหลับหลังพวงมาลัยได้อย่างสบายๆแต่จะมีใครบ้างล่ะครับที่จะไว้ใจระบบของรถคันนี้ และกล้าบ้างที่จะทำแบบนี้ จอดรถเกือบชั่วโมง นี่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นการจอดรถข้างฟุตบาทที่นานที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับ เมื่อกล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถบันทึกภาพไว้ได้ทั้งหมดขณะที่รถเก๋งคันสีดำคันนี้นะครับพยายามจะจอดรถเข้าช่องอย่างทุลักทุเล เบียดเสียดรถของชาวบ้านไปทั่ว ซึ่งที่เห็นนี้นะครับเป็นการเร่งสปีดคลิปนะครับคุณผู้ชม งานนี้เนี่ยกว่าจะจอดได้นะครับเขาใช้เวลาไปเกือบครึ่งชั่วโมงเลยทีเดียว และก่อนจากกันในวันนี้นะครับผมมีภาพแปลกๆฮ่าๆที่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นและมีให้เห็นบนท้องถนนมาฝากกันส่งท้ายนะฮะแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสำหรับวิดีโอนี้ไปก่อน สวัสดีครับ